สวัสดีนะครับกับผมเช่นเคยนะครับกบลุยเดี่ยวนะครับสำหรับตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่เกาะลอยครับ อำเภอศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับไปที่เดิมนะครับไปเกาะขามใหญ่ น้ำใสอยู่แล้วเนี่ยวันนี้วันพฤหัสครับ ก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ว่างครับเมื่อวานผมดูดูของวันนี้ ลมก็ใช้ได้ครับมันไม่ได้แรงมากนะครับพอได้อยู่ ก็จะอยู่สามอ่าจะอยู่สองคืนก็คือ วันนี้วันพฤหัสใช่ปะศุกร์กลับวันเสาร์นะครับก็จะเป็นสไตล์การตกหมึกนะครับไปเดี๋ยว ไปขึ้นเรือกันดีกว่าตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะครับออกจากบ้านมาหกโมงครับขี่รถมาเรื่อยๆครับเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มานะครับก็จอดไว้ที่นี่ก็ได้ครับแล้วก็ล็อกล็อกล็อกดิดไว้นะทีเนี้ย หลังจาก <coughs> กี่ทุ่มไม่รู้อ่ะเขาจะปิดไม่ให้คนเข้านะครับแล้วก็จะมีรอพอเฝ้าอยู่ข้างหน้านะครับ เขาจะไม่ให้คนเข้ามาเลยนะครับรถยนต์ผมก็มาเคยมาจอดนะตรงเนี้ยจอดอยู่สองวันก็ไม่มีอะไรครับก็อยู่อ่าครับมาอยู่บนเรือละเนี่ย หกสิบบาท อ่ะมาถึงแล้วครับเกาะขามใหญ่น้ำก็โอเคอยู่นะครับแต่มันจะขุ่นหน่อยประกอบชุดเสร็จแล้ว นี่เลยครับ นี่โยตัวใหม่ไม่ใหม่หรอกเก่าแต่มันเป็นโยแบบยังไงอะเดี๋ยวต้องไปดู action ดูนะครับไอเนี้ย อันนี้ผมเก็บได้มามั้งเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีสีอะผมเลยเอาสีส้มมาทาชุดในวันนี้ครับเป็นคันสี่ท่อนนะครับ weight สามขีดหกครับ รอกเป็น Daiwa Luvias ครับเบอร์สองพันนะครับ สายเป็น พี อี ศูนย์จุดสี่นะครับ ช็อคผมต่อเป็นขนาดสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็เป็นเหยื่อตัวนี้ครับผมไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่อ่ะ สองจุดศูนย์ ป่ะ ลองดู action ก่อน นี่จมไวมากเลยอ่ะ แต่ตัวไอตัวนี้ก็กล้าตายได้เลยนะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเหยื่อเก็บได้อ่ะแล้วผมเอามาทาสี ไปครับมีไกด์นำแล้ว เอาไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวรอ รอเขาไว้นี่กันพิสูจน์พิสูจน์หลักฐานก่อนแล้วกันนะจริงๆผมก็ไม่อยากลงขี้เกียจถอนเกงนะครับ ตอนนี้ก็ผมเอากางเกงมาเก็บตรงล็อกเกอร์นะครับ ก็ไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้พยายามหาหมึกตัวเล็กๆนะครับตรงนี้ เพื่อมีตัวตามนะผมก็ลองลากๆดูนะ ถ้าเราอยากได้ตัวจริงเราก็ต้องลงน้ำนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นโยไม้นะครับ โยไม้หนึ่งหนึ่งจุดแปดไอ้ที่ว่าสีมันหลุดใช่ป่ะผมเอาสีทา เดี๋ยวของดี กระดอง กระดองนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย ผมไม่เคยได้นะกระดองอ่ะเนี่ยมันกระดองมันไม่ดีแล้วครับมันไม่ดีละ นึกว่ามันมันเพิ่งตายอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วน่าจะตายนานแล้วจริงๆอ่ะถ้าตายถ้าตายแล้วมันยังตายไม่นานผมเก็บเลยนะเนี่ย เก็บใส่ถุงเลยเพราะว่ามันเอาไปกินได้นะครับไม่โดนไม่โดนเต่าก็โดนปลาเนี่ย ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่ง ยี่สิบนาที ยังไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ซื้อกาแฟมานั่งกินนั่งพัก นั่งเล่นมือถือดีกว่า รอน้ำขึ้นสักหน่อยแล้วค่อยมาดีกว่าผมว่านี่ โอ้ มันหอยลายอย่างเงี้ยเหรออันนี้หวานกว่า
ใช่
มันมีเยอะใช่ไหม
มันมีตัวเล็ก
มันอยู่มันอยู่ตามทรายเหรอครับหากินง่ายกว่าหมึกอีก
<laughs>
<laughs>
ซื้อไปกินได้โลห้าสิบบาท
อย่างเงี้ยครับ
ใช่
โอ้ใหญ่กว่านี้มีไหมครับ
มีแต่ถ้าน้ำลงเยอะ
อืม
ๆนี่น้ำมันลงน้อย มันจะหมดหน้ามันแล้ว
มันหอยลายอ่ะหอยตะตะกับตะลับอ่ะในเนี้ยมันมีหมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะหาเป็นหรือหาไม่เป็นนะตรงหาดทรายเนี่ยผมเคยนะ ผมเคยปล่อยโยอ่ะ ปล่อยโยแบบ แบบทิ้งดิ่งลงไปเลยแล้วมันมีตัวจับอ่ะแล้วแล้วสุดท้ายอะไรรู้ป่ะโยผมอ่ะติดหิน เก็บแรงไว้ดีกว่านะครับไปนั่งพักนั่งอะไร สงบสติอารมณ์ <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครับโอ้ขึ้นสักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักห้าโมงเย็นเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับก็ห้าโมงแล้วครับ ไปลองดูกันนะครับตอนนี้น้ำมันขึ้น ขึ้นมาถึงนี่แล้ว ลมตึงไปหน่อย ปลาปักเป้าครับตัวเบลเลอร์เลย เขาน่าจะปล่อยน้ำมาจากฝั่งฝั่งศรีราชาแต่น้ำมันยังใสอยู่อ่ะ มันยังไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำน้ำทะเลจนมันเขียวอ่ะก็คงต้องทำใจอะบางทีถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องทำใจไอ้เรื่องขยะเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นคือน้ำมันน้ำมันดีหรือเปล่าหมึกมันจะเข้าหรือเปล่าตั้งแต่เดินตีมานี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับว่าหมึกมันเข้าไม่เข้าเพราะว่า เวลามันจะมาเนี่ยมันมาตอนน้ำเต็มนะน้ำเต็มแล้วก็หัวน้ำที่มันจะโค้งลงอ่ะมันจะมาช่วงนี้เลยนะ หรือน้ำใกล้จะเต็มอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะโค้งลงเนี่ยมันจะมาช่วงนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยมันยังนะครับ มันแค่ครึ่งเดียวนะเนี้ยต้องมาลุ้นอีกทีอ่ะตอนทุ่มอ่ะทุ่มหนึ่งอ่ะ ทุ่มครึ่งอ่ะ ไปตั้งหลักดีกว่านะครับ รอน้ำเต็มนะครับ
ไม่ใช่ตรงไม่ใช่ตรงในตรงตัก บอกไม่ใช่ปักเป้า
อุ้ยของจริงว่ะ
ปักเป้า
ได้อีกแล้วอ่ะ
สองตัว หรือมากเข้ามาขามมันไม่ใช้เอง
เออ เมื่อกี้น้ำเมื่อกี้เขาได้เยอะเลยอะ แล้วน้ำมันสวยนะเนี่ยมันไม่ใช่น้ำเสียน้ำเมื่อกี้เขาได้ทีเมื่อกี้ผมยืนยืนยืนคุยกับเขาอะ ได้ทีสี่ห้าตัวแล้วตอนเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ตีเขานะเพราะว่าปล่อยเขาตีไปนะเพราะว่าเขาเจอ ทุ่มครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็น้ำเต็มแล้วนะครับ แต่ก็ เงียบแล้ว ฝนตกครับ โอ้โหตกแรงซะด้วย นี่ แต่กางเต็นท์ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าลมมันแรงครับไอเตียงเนี้ยมันนอนได้ครับ แล้วก็นี่เขามีนี่ให้ผมด้วย นวมนวม ก็นอนตรงนี้ครับเดี๋ยวมีผ้าห่มอยู่มันน่าจะจบแล้วแหละแล้วจบแบบไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้ มันมีตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะมันจะมาจับอ่ะผมก็พยายามนะอยากได้ได้แต้ม มันก็ไม่จับสักทีนะมันก็ แต่ตัวเล็กมากอ่ะตัวประมาณสองนิ้วอ่ะ โอ้โห แล้วก็เนี่ยแล้วก็ดูฝนตก น้ำไม่ดีอยู่แล้วว่าตกตกมาก็ไม่ดีใหญ่เลยอ่ะไปครับ ฝนน่าจะหยุดแล้วมันปล่อยๆอยู่แป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้สามทุ่มครึ่ง ก็ ยังไม่ได้นะ เหมือนวันนี้แบบ ดวงผมไม่ดีว่ะ วันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ต้องต้องยอมก่อนนะนะโดนแล้วครับ มีไซส์ด้วย มีไซส์มีไซส์อ่ะ อุ้ยมีไซส์ครับตัวเนี้ยเอออย่างนี้พอมีกำลังใจนะ เอ้ย หลุดพอดีได้ใส่ถุงสักทีอะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัว นะเมื่อกี้ที่มาตกเนี่ยโอ้โหได้ไปเยอะเหมือนกันนะดูดิ ดำเลยอะโคตรเก่งอะ ขนาดที่ผมได้อยู่ตัวเดียว ได้แล้วอีกตัวตัวเล็ก ตอนนี้ ห้าทุ่มครับผมก็จะนอนแล้ว นี่นี่ตัวนี้นอนไอตัวนี้จริงๆนอนในบ้านนะ แต่เขาปิดก่อนไงไอ้นี่มันหนีไปไหนไม่รู้มันเข้าบ้านไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องมานอนกับผมผลงานนะครับได้ไปสองตัวนะนี่ มีตัวใหญ่ครับก็จะไม่ได้แล้วนะวันนี้นะ เออได้เฉยเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะพรุ่งนี้เช้านะครับตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับน้ำตอนนี้มันก็กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ก็อากาศตอนเช้าครับน้ำก็ไม่ได้เสียนะ หมึกก็เข้าอยู่แล้ววานนี้ผมก็ได้ไปสองตัวอากาศก็ดีครับ แต่ลมแรงไปหน่อย เมื่อคืนก็นอนตรงนั้นครับ ตอนนี้ก็ได้ไปแค่สองตัวจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะว่ามัน บางสิ่งบางอย่างนะไอ้ที่ว่าเรามันควบคุมไม่ได้นะยอมรับกับมันนะครับแล้วก็ปล่อยวางการคาดหวังอะไรเงี้ยครับถ้าสมมติมาตกเนี้ย ตกปลาเงี้ยมันคาดหวังไม่ได้นะ แต่มันคาดหวังได้แหละแต่ว่ามันมันจะสมหวังหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะสมมติเราก่อนจะมาเราหวังว่าเราจะได้ปลาเยอะนะครับแต่ว่าพอมาถึงหน้างานแล้วอะไรเงี้ยปัจจัยต่างๆเงี้ยมันมันไม่เอื้ออำนวยครับ
แล้วก็อีกหลายๆอย่างมันอยู่ที่ อยู่ที่ตัวเราด้วยดวงเราด้วยนะครับ ซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะ เราไม่สามารถที่ควบคุมได้นะครับว่า เข้าใจกับมันนะครับ เข้าใจมันแล้วก็ ยอมรับกับมันนะครับ อย่างเช่นวันเนี้ยนะครับ <laughs> ก่อนมานี่ผมก็คิดว่า เออ เขาก็ คนเรือเขาก็บอกนะ คนมาก่อนผมก็ได้เป็นสามได้ทั้งหกโลนะ ผมก็หวังว่า อ๋อ มันต้องดีนะครับ แต่มาจริงๆก็อย่างที่เห็นครับ มันก็ไม่ดี มันเมื่อมันไม่ดีเราก็ เราก็ไม่ต้องคิดมากครับ เราก็ปล่อยวางคิดในแง่บวกไว้นะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันติดตัวผมมานะครับ ในการคิดอะไรที่มันแง่บวก มันก็เป็นข้อเสียนะครับ สำหรับตัวผมอะ ที่ว่ามันไม่สามารถที่จะอยู่กับใครได้ก็แปลกนะ เพราะสังคมสมัยนี้มัน มันมีแต่เรื่องลบๆนะครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยจะต้องแยกตัวออกมา ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยได้นะ ผมมันเป็นคนที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ในการคิดอะไรเงี้ย มันจริงๆแล้วการคิดเนี่ย มันผมคิดว่าแต่ละคนมันน่าจะคิดได้นะ คิดอะไรที่มันทำให้เราแบบสบายใจอ่ะ คนอื่นน่าจะคิดได้เหมือนผมนะ แต่ว่ามันก็แปลกอ่ะ น้อยคนมากเลย มัน มันคิดไม่ได้เหมือนผมอ่ะ มันมีแต่ผมเนี่ยคิดได้ ผมก็ เอ้า ทำไมผม ผมต้องเป็นคนแบบนี้วะ ชีวิตผมมันก็ต้องเป็นแบบนี้ มองอะไรมันก็เป็น เป็นอะไรที่มันดีไปหมดครับผมนะ บางคนผมรู้สึกได้นะว่าทำไมวะเขาต้อง มีความคิดอะไรแปลกๆนะครับ จริงๆก็ไม่แปลกหรอก มันก็อาจจะเป็นความคิดปกติของคนทั่วไปนะครับ พอเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็มองเป็นแง่ลบไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนมันอาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยสังคมด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยวุฒิภาวะของผมเนี่ย ตอนนั้นอ่ะมันยัง มันยังแยกแยะไม่ได้ไง ผมก็ ผมก็คิดว่าการทำแบบนั้นอ่ะ มัน มันน่าที่เป็นคนปกติทั่วไปอ่ะ แล้วผมก็ต้องทำตาม พอผมโตมาผมได้เรียนรู้ ผมได้ เข้าใจกับมัน คือคนส่วนใหญ่ ไม่สามารถที่จะ หาความสุขได้ในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แปลกมาก ซึ่งความสุขเขาอะเป็นไปได้ยาก อย่างเช่น ถ้าเขาจะมีความสุขเขาต้อง มีเงินเยอะอะไรเงี้ย ถ้าเขามีความสุขเขาก็ต้องถูกลอตเตอรี่ก่อนอะไรเงี้ย เขาถึงจะมีความสุขจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ ความสุขเรามันหาได้จาก รอบๆตัวเลยนะ อยู่ที่เราจะคิดอ่ะ เขาเรียกอะไร mindset เหรอ มันอยู่ที่ mindset หรือความคิดของเรานะครับ ถ้าทุกคนคิดในแง่บวกอะไรเงี้ย ชีวิตมันก็จะมีความสุขนะ มันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีความทุกข์อะไรนะครับ ในความคิดผมนะ ถามว่าผมมีความทุกข์ไหมมันก็มีนะครับ แต่ว่าผมจัดการมันได้ไง ผมก็เพิ่งรู้ตัวว่า ผมอ่ะมันเป็นคนแบบนี้นะแต่ก่อนผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมเด็กทารกเด็กน้อยเด็กอะไรเงี้ยซึ่งเขาแบบเวลาเจอผมก็จะมองผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมาพวกแมวอะไรเงี้ย เขาก็จะเข้าหาผมมันมันก็จะมองแปลกๆแต่ถ้าบางตัวนะครับที่มันเขามีปมในใจอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเขาโดนเคยโดนทำร้ายมาก่อนอะไรเงี้ยหมานะเวลาเข้าหาผมเขาก็จะ ระแวงนะครับ คือ มันมีความคิดไปแล้วไง ความคิดไม่ดีไปแล้วอะนะครับแต่ว่าถ้าตัวไหนที่แบบถูกเลี้ยงมาแบบดีอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้มี การโดนทำร้ายอะไรเงี้ยไม่ได้มีปมในใจเงี้ยเขาก็จะเข้ามาหาผมผมก็เลยมานั่งคิดว่า เออ หรือว่าเราเป็นคนแบบนี้วะแต่เป็นคนแบบผมมันก็ มันก็ไม่ดีหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะโดนเอาเปรียบนะครับ แต่ผมก็โดนผมก็ยอมให้โดนเอาเปรียบนะ บางบางบางทีนะเพราะว่า บางเรื่องอ่ะ บางเรื่องมัน มันยอมได้ไงบางเรื่องผมก็ยอมอย่างเช่น ต่อแถวอยู่เงี้ยเขามาลัดคิวผมเงี้ย ผมก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า ก็คิดว่าเอ้ยเขารีบมั้งอะไรเงี้ย ก็ให้เขาลัดคิวไปนะครับ แต่ว่าถ้าบางเรื่องที่มันใหญ่ๆมากผมก็ไม่ยอมนะครับผมก็ต้องทวงความยุติธรรมของผมมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ ถ้าอย่างข้อดีก็คือถ้าสมมุติเจอคนที่คิดแบบผมเขาก็จะเข้าใจ แต่ถ้าไปเจอคนที่คิดในแง่ลบ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็จะเถียงผมก็เข้าใจเขาอะ ว่าเขาก็มีความคิดของเขา เขาอาจจะ มีปมอะไรของเขานะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเขาได้นะครับ เราก็ได้แต่เข้าใจอย่างเช่นตกปลาหมึกเนี่ยตกปลาก็เหมือนกันนะครับถ้ายิ่งตกได้ปลาเยอะแสดงว่าเขาเก่งในอีกความคิดหนึ่งมันก็ใช่นะผมว่ามันก็ใช่อะแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปสำหรับผมนะการตกปลาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ความคิดก็ไม่เหมือนกันเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนมาตกเนี่ย ได้ปลาตัวเดียวเขาก็โอ้โคตรดีใจเลยคือดีใจที่สุดแล้วอะไปคุยแบบว่าเหมือนเขาได้ปลาเยอะ แต่ แต่เขาได้ตัวเดียวอันนั้นคือคือความภูมิใจเขาแล้วนะว่า เฮ้ยเขาได้ปลาตัวเดียวแต่ว่าอาจจะเป็นปลาตัวแรกเขาก็ได้นะครับกับถ้าไปคุยกับคนที่เคยแบบได้ปลาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะเฉยๆอะไรแค่นี้เองอะไรเงี้ยผมได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย แต่เปรียบเทียบกัน ระหว่าง ความภูมิใจนะครับ สมมติคนได้ปลาเยอะอ่าเขาได้ปลาเยอะจริงความภูมิใจครับ กับคนที่ได้ปลาปลาตัวเดียวนะครับเขาภูมิใจว่าเขาได้ปลาตัวแรกนะครับ วันหลังเขามาใหม่นะครับ ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่ได้ปลาตัวแรก ปลาตัวเดียวเนี่ย มันมามันมาอีกทีมันก็ได้ปลาตัวเดียวอีก กับอีกอีกอีกคนนึงที่เคยได้ปลาเยอะกลับได้ปลาน้อยน้อยกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้ปลาตัวเดียวนะได้อาจจะได้ ครั้งแรกอาจจะได้สิบตัว มาครั้งที่สองอาจจะได้ห้าตัวพอได้ห้าตัวปุ๊บเขาก็ประมาณว่าเขาเคยได้สิบใช่ไหมครั้งนี้ได้ห้าเขาอาจจะบอกว่า อะไรครั้งนี้แบบ ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย เขาอาจจะคิดลบในในความคิดเขานะครับกับไอ้คนเดิมอ่ะไอ้คนที่มันได้ตัวเดียวอ่ะ แล้วมีความภูมิใจแล้วครั้งนี้มันก็ได้ตัวเดียวเหมือนเดิม มันก็ยังภูมิใจเหมือนเดิมนะ เออมันก็ยังภูมิใจเหมือนเดิมแต่ถ้ามันได้สองตัวขึ้นมามันก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เลยทั้งทั้งที่ สองตัวกับห้าตัวใช่ไหม ห้าตัวแม่งได้เยอะกว่ากับสองตัวนะครับ สองตัวได้น้อยกว่าแต่แม่งภูมิใจนะครับมีความสุขกว่าคนที่ได้ห้าตัว เออมันก็แปลกทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ความคิดหมดเลยอ่ะอืม แต่ถึงผมผมจะไม่ได้เยอะเหมือนครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วผมได้ แปดขีดใช่ป่ะ อย่างครั้งเนี้ยถ้าผมได้แค่สองตัว ผมก็ไม่ซีเรียสนะถือว่า ถือว่าผมได้นะครับถือว่ามาแล้วผมได้นะครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสอีก ถือว่าผมมาแล้วผมได้ตกเพราะว่าที่บ้านผมนี่มีแบบนี้ บางคนก็ถามผมมาจากไหนอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมมาจากสระบุรีเขาก็บอกว่ามาไกล อืมผมก็อธิบายไปว่าที่บ้านผมอ่ะมันไม่มีแบบนี้ ที่บ้านผมมันไม่มีแบบนี้ ผมก็เลยต้องมาที่นี่นะพออธิบายให้เขาฟังเขาก็เออมันก็จริงของมันวะผมก็บอกว่าถ้าที่บ้านผมมีแบบนี้ผมก็ไม่มาหรอก ผมจะมาทำไม ต่อให้ผมอยู่เชียงใหม่ชลบุรีมีทะเลผมก็ต้องมาจากเชียงใหม่แล้วก็มาตกปลาทะเลที่นี่อยู่ดีบางคนเขาก็ อยู่นานจนเบื่ออะไรเงี้ย มันก็เบื่อได้นะครับผมผมก็คิดว่ามันก็เบื่อได้แหละ แต่ถ้า ถ้าจะให้ผมมาอยู่เลยอ่ะผมอยู่ได้นะผมชอบ มันไม่วุ่นวายดีครับผมชอบอะไรที่มันไม่วุ่นวายเดือนสองเดือนก็ได้อะอย่างเงี้ยผมอยู่ได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็กลับไปใช้ชีวิตแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ทุกอย่างมันสอนเราหมดนะครับ ธรรมชาติ ให้เราคิด อยู่ที่ว่าเราจะคิดได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราคิดได้ก่อนคนอื่นเราก็มีความสุขก่อนเขานะครับเพราะว่าอายุอ่ะอายุเราผมว่ามันก็เฉลี่ยก็เท่ากันหมดแหละยิ่งคิดได้เร็วมันก็ยิ่งมีความสุขเร็ว นะครับ ยิ่งมีความสุขเร็วแล้วก็มีระยะเวลาที่ มีความสุขได้นานกว่าคนอื่นไปไปลองดูดีกว่าแม่งฟ้าเปิดละ อ่ะไปครับ นี่อีกตัวนี้ อันนี้ สองจุดศูนย์ ได้แล้วได้แล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะหลุดไปแล้ว เฮ้ยนึกว่าปลาหมึกครับไม่ใช่ครับเศษผ้าเหมือนปลาหมึกเลย ดูน้ำเลยครับ เห็นนะน้ำนั้นน่ะ มันแดงมาเลยนะน่ะ อันนี้คือน้ำเสียนะเนี่ย ที่ผมใส่แว่นผม ผมว่าใช่แล้วน่ะเนี่ยมันสองสีเลยออกแดงๆมาเลยอ่ะ ดูแล้ว ลักษณะน้ำแบบนี้ ผมไปหาที่นอนดีกว่า <laughs> มาได้เจอแบบนี้ก็ดีครับเพราะว่าผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย ส่วนใหญ่ผมมาหน้าหนาวไง ผมไม่เคยมาหน้าฝนเลยเราเคยเจอไง เวลาเขาถามเราจะได้เล่าเล่าให้ฟังได้ครับเป็นไง โอ้โหดำดำปี่เลยอ่ะหกโมงครึ่งครับ สภาพน้ำแย่มาก ได้แล้ว <laughs> ตัวแรกของวัน โหว่าจะได้ครับ ลมแรงมาก เหมือนเหมือนมันจะมีพายุฝนนะ มันไม่ work เลยนะครับ <laughs> ทั้งน้ำทั้งลมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันดีกว่า เหมือนน้ำมันจะดีขึ้นมาหน่อยยืมเตียงเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้ามีอย่างนี้ผมก็จะไม่ต้องเอาเต็นท์มานะวันหลังผมก็จะเอาหมอนมา หมอนกับผ้าห่มมาสองสองอย่างไอ้ตัวนี้มันเข้าบ้านไม่ได้นะ ตอนเขาเรียกอ่ะตอนเขาเรียกเข้าอ่ะมันไปไหนไม่รู้มัน มันหนีเที่ยวไง เออสรุปแล้วมันก็มันต้องมานอนกับผมอ่ะ ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงเช้าครับตอนนี้น้ำก็ดีกว่าเดิมนะอืมนี่ก็สภาพ บรรยากาศตอนเช้าเป็นเงี้ยถ้าไม่ได้อะไรก็ก็จะกลับแล้วครับช่วงหน้าฝนเนี่ยทะเลก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมก็ไม่เคยมาเจอแบบนี้นะครับช่วงที่ว่าพีคเลยนะครับของการ ของการมาตกปลาหมึกนะครับ ก็จะเป็นช่วงนั้นแหละแต่ค่อยมาอีกทีช่วงที่มันหมดฝนแล้วนะครับเมื่อคืนเขาก็ตกได้กันนะครับตรงปลายสะพานหมึกอะมันมีนะครับ ไอ้น้ำดำๆอะคือน้ำจืดแต่ด้านล่างมันคือน้ำทะเลนะครับมันมันแยกชั้นกันตกแบบว่าทิ้งลงไปครับเขาจะถ่วงตะกั่ว ถ่วงตะกั่วตรงนี้นะครับเห็นเขาได้กันหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำนะครับไปดูเขาเฉยๆแล้วก็เราเราก็ลองตีดูแต่ลมมันแรง ลมมันแรงผมก็ไม่อยากตกละแต่ว่ามันก็มีวิธีการแก้เกมมันอยู่ แต่ผมมันไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ไงเห็นก็บอกว่าน้ำน้ำเสียน้ำเสียผมก็ไม่รู้เป็นไงนะ แต่พอมาเจอ แล้วก็เข้าใจครับว่าเออมันเป็นอย่างนี้ บางคนนี่ตกตกหมึกนะครับเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะบางทีอยากจะได้ตัวเยอะๆนี่เขาต้องกล้านะครับกล้าที่จะทิ้งเหยื่อนะครับแล้วมันก็มีโอกาสที่จะติดหินเสียเหยื่อด้วยอะไอเหยื่อตัวหนึ่งบาง บางตัวที่ ประมาณสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยเหยื่อมันก็คุณภาพตามราคาครับเห็นเขาได้เยอะๆนี่เขาก็น่าจะใช้เหยื่อดีๆอ่ะแต่ก็มีโอกาสครับโอกาสเสีย มันก็ต้องยอมแลกครับ
แต่ถามคุ้มไหมการสีเหยื่อไม่คุ้มหรอกครับ
คนไหนเขารู้อ่ะเขามาบ่อยเขารู้เขาก็จะตีลวงเลย เขาก็จะจี้เลยครับตรงไหนแบบเขารู้ว่าเขาเคยได้เขาจะจี้เลย
ผมดูแล้วน่าจะเป็น Mighty X นะไม่ใช่ครับไม่ใช่ Mighty ฝาแบบนี้ น่าจะเป็นฮีโร่ครับ ล้อห้ารู ตู้ Mighty เลย น่าจะเป็นฮีโร่อะ
โตโยต้าฮีโร่
มีผักตบชวาด้วย โอ้ลมแรงเลย <laughs> ดูน้ำดิ เป็นเหมือนเมื่อวานอีกแล้วอ่ะดูดิ แย่แย่แย่เลย มันมาจากไหนอีกเนี่ยดูดิ เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะยิ่งกว่าเมื่อวานอีกเนี่ย อ่าถึงเกาะลอยแล้ว โอ้ดูน้ำ น้ำแย่มากน้ำอย่างแย่ รถรถยังอยู่ <laughs> รถยังอยู่นะดูผลงานนี้ว่ะ โอ้ไม่อยากโชว์เลย เนี่ยได้อยู่แค่เนี้ย เนี่ยสามตัวโอ้โหไปสองคืน ไปสองคืนได้อยู่สามตัว <laughs> มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ของมันอยู่ในน้ำครับบางทีเราก็ ไปฝืนมันไม่ได้ครับ เราก็ต้องทำใจครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปแวะตลาดดีกว่าตอนนี้บ่ายหนึ่ง เดี๋ยวขี่รถ มันอยู่ทางกลับพอดีครับ ผมจะไป ตลาดอ่างศิลาอ่ามาถึงแล้วครับ เดี๋ยวต้องเล่นท่าไม่ตาย นี่ออกมาจากตลาดแล้ว ตรงนี้อ่างศิลาครับ ตรงนี้ทะเล ทะเลเนี่ยไปตรงนี้ก็บางแสนละได้มาสองอย่าง ปลานี่ร้อยยี่สิบอันนี้ห้าสิบเป็นร้อยเจ็ดสิบ โอเคอะไม่มีผลงานอะไรมากมายครับวันนี้ มันมีแค่ปลาหมึกสามตัวเองอะนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศไปแล้วกันนะครับแล้วก็ดู ดูจากสภาพหมายดูอะไรไปแล้วกันนะครับแล้วประกอบการตัดสินใจนะว่าจะมา ช่วงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมแนะนำให้มาช่วงเดือน เดือนพฤศจิกาธันวานะช่วงหน้าหนาวอาจจะดีกว่านะครับถ้าจะมาตกปลานะ ตกปลาตกหมึกเนี้ย มาช่วงนั้นอาจจะดีกว่านะครับช่วงหน้าหนาวเพราะว่าฝนน่ะมันจะหยุดแล้วนะครับผมมาช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับแล้วก็มีน้ำจืดผสมมาทำให้น้ำทะเลมันไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตกไม่ได้เยอะครับก็มาซื้อเอาก็ได้นะครับซื้อเอา ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะนี่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกก็ได้หลายตัวกันนะหกตัวครับ ร้อยยี่สิบบาทหกตัวมันครึ่งโลอ่ะ นะครับ โอเคก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ